สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิธีป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยก็มีข่าวที่น่าตกใจที่ว่ามีดาราท่านหนึ่งไปเสียชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ จากการที่เขาเป็นไข้หวัดใหญ่ คราวนี้ก็มีคนที่สนใจแล้วก็สอบถามผมเข้ามาว่า เอ๊ะ เราจะป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดโดยเฉพาะคนในครอบครัวเราเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย มันจะมีวิธีป้องกันเช่นกินยาดีไหมนะครับ วันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาพูดให้ฟังนะครับ ก็ข้อมูลส่วนหนึ่งก็เอามาจากของประเทศไทยในปี 2566 แล้วก็ของ WHO ปี 2567 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สิ่งสำคัญในการป้องกันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวิธีที่คุณหมอแนะนำอยู่ประจำนะครับ ก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะครับ การทานอาหารที่สะอาดน้ำสะอาดนะครับ หลีกเลี่ยงแหล่งที่มันมีคนแออัดอยู่เยอะๆนะครับ หรือถ้ามีคนไม่สบายเนี่ยเราก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ชิดใช่ไหมครับ เพราะมันติดต่อทางการไอการจามได้ เพราะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสจมูกปากตัวเองนะครับ การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็ช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อแล้วก็ลดการติดเชื้อได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการดูแลสุขภาพทั่วไปในการป้องกันนะครับ วิธีที่2ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งในการฉีดวัคซีนเนี่ยแน่นอนเราแนะนำนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีโรครุนแรงเนี่ย เช่นเด็กเล็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่นะครับ หรือมีโรคประจำตัวเยอะ เราก็แนะนำให้ฉีดทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบการฉีดวัคซีนนะครับ แต่จริงๆแล้วฉีดวัคซีนดีมากๆเลย เดี๋ยวผมมีข้อมูลให้ดูด้วยนะครับ อันที่3คือการกินยาหลังไปสัมผัสเชื้อนะครับ เช่นสมมติในครอบครัวเรามีลูกเป็น แล้วเราต้องดูแลลูกใช่ไหมครับ ซึ่งหลายครอบครัวเป็นแบบนี้เนาะ เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ เราไม่มีอาการนะ แล้วเราจะมีวิธีป้องกันไปกินยาป้องกันไหม บางคนก็บอกว่าดีให้กิน บางคนก็ไม่ได้แนะนำ ก็เลยเกิดความสับสน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดของ WHO ให้ฟังว่าควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มดูของประเทศไทยก่อนนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงแนวทางการรักษาในปี 2 ตุลา 2566 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นว่า เอ๊ะ คนไข้เนี่ยดูมีอาการไหมนะครับ เช่นมีไข้ มีคัดจมูก น้ำมูกไหล ปวดเมื่อยตามตัวนะครับ ถ้าเกิดมีอาการนะครับ แล้วอาการนั้นรุนแรงมากนะครับ กลุ่มนี้เขาก็ให้ไปการรักษาใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่รุนแรง อาการนั้นไม่รุนแรง แต่เขาเสี่ยงต่อโรคจะเป็นหนัก เช่นในกลุ่มที่ตั้งครรภ์ เป็นโรคอ้วน อายุน้อย อายุเยอะ อย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มนี้ให้รักษา แต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงต่อโรครุนแรง เช่น สุขภาพแข็งแรงดีเลยนะครับ แล้วก็ อาการน้อยมากไม่มีโรคประจำตัวกลุ่มนี้บางทีเขาแนะนำให้รักษาตามอาการนะครับในตอนนั้น หรือถ้าจะให้เนี่ยก็ควรจะให้ยาภายใน 48 ชั่วโมงหลังเริ่มมีอาการนะครับอันนี้ก็คือจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ พอมาดูเรื่องของ การรักษาตอนนั้นยาตัวแรกที่เขาให้ก็คือโอเซลทามิเวียหรือก็คือทามิฟลูซึ่งเป็นยาที่มีอยู่ในบ้านเราใช่ไหมครับอันดับ 2 ถ้าไม่มียาตอนนั้นยาหมดเนี่ยก็จะใช้เป็นฟาวิพิราเวียก็ได้นะครับ แต่ในเรื่องของการป้องกันเนี่ยตอนนั้นทางประเทศไทยเนี่ยไม่ได้แนะนำให้ยาต้านไวรัสนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนการสัมผัสหรือหลังสัมผัสโรคแล้วไม่ได้แนะนำให้ยานะครับอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำที่ คุณหมอโดยทั่วไปที่เขาก็จะแนะนำแบบนี้นะครับว่าไม่ต้องหรอกถ้าเราแข็งแรงดีนะครับ คราวนี้ในเรื่องของวัคซีนเนี่ยเราก็มีข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลที่เขาเก็บละเอียดเนี่ยก็เป็นของทางต่างประเทศใช่ไหมครับเขาก็ยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีอยู่นะครับซึ่งเขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากอเมริกาเนี่ยในช่วง 2022 ถึง 2023 เขาก็พบว่าวัคซีนเนี่ยลดการติดเชื้อที่มีอาการได้ถึง 71% ในเด็กใช่ไหมครับ แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็ลด ได้ถึง 54% ในคนที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 64 ปีนะครับที่ฉีดวัคซีน และนอกจากนี้เนี่ย ในคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถลดเรื่องของอาการพวกนี้การติดเชื้อได้ถึง 35% นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันลดได้ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าฉีดวัคซีนแล้วเราจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับก็ยังสามารถเป็นได้นะเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของยามันก็มีการศึกษานะครับที่น่าสนใจอันนึงเนี่ยก็คือเป็นการศึกษายาตัวหนึ่งนะครับที่มีในประเทศไทยนะครับแต่ไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลนะยาตัวนั้นชื่อว่าบาล็อกซาเวียนะครับยาตัวนี้ก็เป็นยาสำหรับรักษาไข้หวัดใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับการศึกษาตอนนั้นเนี่ยยาตัวนี้มันผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับเขาก็ศึกษาในญี่ปุ่น โดยตอนที่เขาศึกษาเนี่ยเขาก็ศึกษาหลายโรงพยาบาลเลยนะครับ โดยเอาคนที่สัมผัสโรคมาเนี่ย752 คนนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ ในครอบครัวที่มีคนที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่อยู่นะครับคนที่อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นสามีภรรยากันเป็นลูกใช่ไหมครับเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็ได้คนมาที่มีประวัติสัมผัสโรคเนี่ย752 คนนะครับแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งกินยาบาล็อกซาเวียกลุ่มหนึ่งไม่กินยานะครับ แล้วก็คนที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ตอนนั้นเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ย 95.6% ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เขาได้มาคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็อายุประมาณ 20-64 ปีนะครับ ไวรัสส่วนไหนก็เป็นสายพันธุ์ A ใช่ไหมครับแต่ถ้าไปดูรหัสย่อยก็จะเป็น H1N1 หรือ H H3N2 อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นระบาดในญี่ปุ่นนะครับ แล้วกลุ่มที่ติดเชื้อหลักๆเลยก็คือพ่อแม่ เพราะว่าลูกเป็นพ่อแม่ก็เลยเป็นคนที่ใกล้ชิดเพราะต้องไปดูแลลูกใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะ ลองลงมาเนี่ยก็จะเป็น อาจจะเป็นพี่น้องนะครับที่อยู่ด้วยกันเนอะเพราะบางครอบครัวก็มีพี่น้องนะครับ อย่างเช่นพี่เป็นหวัดเดี๋ยวลูกก็เป็นหวัดเดี๋ยวน้องก็เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ผลการศึกษาออกมาเนี่ยเขาก็ได้กราฟหนึ่งที่สำคัญออกมานะครับ แนวตั้งเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์การเป็นโรคนะ แนวนอนคือ จำนวนวันที่เริ่มเป็นโรคนะครับ เริ่มมีอาการนะครับ คราวนี้เนี่ย พอดูเทียบระหว่างกลุ่มที่ไม่ได้ยาที่เราเรียกว่า placebo กับกลุ่มที่ได้ยาบาล็อกซาเวียนะครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยเนาะ กลุ่มที่ไม่ได้ยาเนี่ยดูมีอาการแล้วเป็นโรคเนี่ยเยอะกว่ากลุ่มที่ได้ยาอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ซึ่งเขาก็มาดูแล้วโอ้กลุ่มที่ได้ยาเนี่ยอย่างเช่นว่า ได้ยาเนี่ย สมมุติ 300 กว่าคนเนี่ยอาจจะมี 5 คนนะที่มีอาการ ในขณะที่ไม่ได้ยาเนี่ยโอ้มีถึง 39 คนที่มีอาการ จะเห็นว่ามันแตกต่างกัน 5-6 เท่าเลยใช่ไหมครับ ค่อนข้างเยอะเลย เขาก็เลยสรุปการศึกษาตอนนั้นว่า ถ้าทานยาบาล็อกซาเวียเนี่ยแค่ 1 เม็ดนะครับ ในคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันกับคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยโดยจะต้องภายใน 2 วันภายใน 2 วันนะครับที่กินยาเนี่ยเราพบว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันสามารถลดการติดเชื้อได้นะครับอันนี้ก็คือเขาก็เลยสรุปไปอย่างนั้นในปี 2020 นะครับ คราวนี้ทาง WHO เนี่ยเขาก็ไปรวบรวมข้อมูลมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งยาหลายชนิดทั้งโอเซลทามิเวียทั้งบาล็อกซาเวียที่มีในบ้านเรา 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะคนกลุ่มไหนเนี่ยที่แนะนำว่าเราควรจะให้การป้องกันให้ยากินนะครับ หลังจากสัมผัสเชื้อมาแล้ว ซึ่งทาง WHO บอกว่าคนที่มีความเสี่ยงสูงๆที่เขาพูดถึงนะครับ เสี่ยงต่อการนอนโรงพยาบาลนะ คือคนที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปนะครับ หรือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่นอาจจะเป็นโรคเอดส์เป็นโรคมะเร็ง ปลูกถ่ายอวัยวะอย่างนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็คือเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องนะ หรือเป็นโรค หัวใจ หลอดเลือดหัวใจ โรคสมอง โรคปอดของผมเอง เช่น เป็นโรคหืด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มนี้ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเสี่ยงต่อการนอนโรงพยาบาลมากๆเลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เสี่ยงต่อการนอนโรงพยาบาลมากๆ ก็คืออายุ 85 ปีขึ้นไปนะครับ อายุที่เกิน 85 เนี่ยเราพบว่าโอ้กลุ่มนี้เสี่ยงมากๆเลยนะ บางคนอาจจะมีคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าท่านอายุเกิน 85 แล้วเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการนอนโรงพยาบาลและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากๆเลยนะ ทาง WHO เนี่ยก็รวบรวมข้อมูลนะแล้วก็พบว่ายาบาล็อกซาเวียเนี่ย พบว่าถ้าเราให้ในคนที่ยังไม่มีอาการนะครับแต่เสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงที่ผมว่าไปนะ แล้วอันนั้นเนี่ยมันเป็นไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดตามฤดูกาลนะครับ เราพบว่าถ้าให้ภายใน2วันหลังจากการสัมผัสคนเป็นโรคนะ พบว่า น่าจะมีประโยชน์ในคนกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งการให้ยาเนี่ยไม่ได้มาหวังว่าจะมาทดแทนการฉีดวัคซีนนะจริงๆฉีดวัคซีนดีนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะฉีดไม่ได้เพราะแพ้วัคซีนหรือไม่อยากฉีดอะไรก็ตามเนี่ย การใช้ยาเนี้ยก็ช่วยได้นะแต่ไม่ได้หวังว่าจะให้มาแทนวัคซีนนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์มากๆถ้ากินในช่วงก่อน2วันนะครับหลังสัมผัสนะซึ่งขนาดยาเนี่ยเขากินแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าน้ำหนักประมาณ 20-79 กิโลเขาก็ให้กิน 40 มิลลิกรัม 1 เม็ดเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการสัมผัสเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วง2วันนะครับก็คือเกิน 48 ชั่วโมงแล้วแล้วก็ไม่ได้อยู่ปัจจัยเสี่ยงด้วยอะไรเงี้ยนะครับเราก็ไม่ได้แนะนำให้ยานะ เพราะเราพบว่าการคนที่ได้ยาเนี่ยพอรวบรวมข้อมูลหลายการศึกษาแล้วเนี่ยพบว่าการให้ยาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของ ลดเรื่องของอาการเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอัตราตายเลยนะครับเขาก็เลยไม่ได้แนะนำให้ยาถ้าเกิดเราไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงหรือว่าสัมผัสเกิน 48 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ในด้านของโอเซลทามิเวียก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามีปัจจัยเสี่ยงสูงมากที่จะแย่เช่นอายุเกิน 85 ไปแล้วนะครับมีโรคประจำตัวเยอะแยะเลยเนี่ยเราแล้วสัมผัสโรคไม่เกิน2วันนะครับเราพบว่ากลุ่มนี้ถ้าเราให้เนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับก็จะมีประโยชน์แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะมาแทนการฉีดวัคซีนนะการฉีดวัคซีนเนี่ยดีนะครับดีสามารถป้องกันได้ดีนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะไปให้ในกลุ่มคนที่ไม่มีอาการนะครับที่ไปสัมผัสมาแล้วก็เกิน 48 ชั่วโมงไปแล้วหรือว่าแบบไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงรุนแรงเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้แนะนำนะครับไม่ได้แนะนำในการให้ยานะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการให้ยาหลังการสัมผัส ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเนี่ยเรา พิจารณาปัจจัยเสี่ยงกับระยะเวลาที่สัมผัสเป็นหลักเลยนะครับในการให้ของ WHO นะ คราวนี้อาจจะมีไข้หวัดใหญ่บางสายพันธุ์ที่มันรุนแรงนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเรามักจะพบในสายพันธุ์ก็คือ H5N1 ใช่ไหมครับ H5N6 H7N9 3 ตัวเนี้ยเราพบว่า จริงๆมันติดอยู่ในสัตว์นะพวกนกพวกอะไรพวกนี้นะครับแล้วมันมาติดในคนแล้วปรากฏว่าพวกนี้อาการจะรุนแรงมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงนะครับคนที่ติดกลุ่มนี้เนี่ยแล้วเราไปสัมผัสเขานะครับไปสัมผัสเขาโดยในช่วง2วันนะครับก็คือไม่เกิน48ชั่วโมงเนี่ยก็แนะนำให้ยาเหมือนกันนะครับถ้าเป็นบาล็อกซาเวียเนี่ยก็กินเม็ดเดียวนะครับ40มิลลิกรัมถ้าน้ำหนักประมาณ 20-79 กิโลนะก็กินเม็ดเดียวถ้าเกิน80กิโลก็กิน2เม็ดนะครับกลุ่มนี้เขาก็แนะนำว่าให้อย่างเงี้ยนะครับในการป้องกัน หรือถ้าเป็นโอเซลทามิเวียเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเป็น H5N1 H5N6 H7N9 กลุ่มนี้นะครับแล้วสัมผัสใน48ชั่วโมงนะครับเราก็แนะนำว่า ให้ยาในคนไข้กลุ่มนี้มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเป็นโอเซลทามิเวียเวลาให้เนี่ยอันเนี้ยเขาจะให้75มิลลิกรัมเช้าเย็นเป็นเวลา 10-14 วันเลยนะครับซึ่งกินโอ้โหมันเป็นลักษณะค่อนข้างนานมากเหมือนนานกว่าการรักษาอีกนะครับซึ่งเพราะนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาให้ดีว่าจะให้ไม่ให้แล้วก็สิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเป็น conditional recommendation เพราะนั้นเนี่ยต้องอยู่ในคุณหมอที่เชี่ยวชาญแนะนำว่า รายนี้พิจารณาแล้วมีประโยชน์นะเลยให้ เพราะบางกรณีเหมือนกันให้ไปแล้ว 2-3 วันปรากฏเป็นโรคพอเป็นโรคเนี่ยต้องระวังเลยว่าอาจจะดื้อยาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนเนี่ยให้ไปแล้วแพ้ยาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่คุ้มกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้แบบ เป็น strong recommend นะครับคือเขาแนะนำว่า ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปแล้วคุยกันระหว่างหมอกับผู้ป่วยแล้วว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะเลยให้นะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยในวิธีป้องกันนะครับสรุปก็คือวิธีที่1ก็คือดูแลสุขภาพตนเองใช่ไหมครับล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงสัมผัสคนเป็นโรคการไอจามการไปเอามือไปจับตาจับจมูกจับปากนี่ไม่ควรนะครับเพราะมันจะทำให้ติดต่อโรคได้นะครับ อันที่2ฉีดวัคซีนยังเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและดีมากนะครับแนะนำให้ฉีดทุกปีเพราะว่าสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละฤดูแต่ละปีใช่ไหมครับก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงคนไข้ของผมเนี่ยผมแนะนำฉีดทุกคนนะครับแต่ถ้าเขากังวลกลัวไม่อยากฉีดเราก็มาคุยกันว่าจะทำยังไงต่อนะครับ อันที่3คือเรื่องของยากินหลังสัมผัสคนเป็นโรคนะครับสมมติเราอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วเราไปสัมผัสคนเป็นโรคเนี่ย เราอาจจะมีข้อบ่งชี้ในการกินยาถ้าการสัมผัสนั้นเกิดใน48ชั่วโมงนะครับแล้วก็เรามีปัจจัยเสี่ยงเยอะหรือถ้าเขาเป็นโรคที่มันรุนแรงเช่น H5N1 อย่างเงี้ยนะครับเราก็มีประโยชน์ในการที่เราจะกินยาภายใน48ชั่วโมงหลังสัมผัสนะครับแต่อันเนี้ยต้องคุยกับหมอ เพื่อให้พิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ ไม่ใช่บังคับว่าต้องทานทุกคนนะ ต้องดูประโยชน์และโทษอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่ 4 ก็คือการดูแลคนในครอบครัวนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราสมมุติเราฉีดวัคซีนอยู่คนเดียวในบ้านเนี่ย แต่ถ้าในบ้านเขาเป็นไข้หวัดใหญ่เขาไม่ได้ไปฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็มีโอกาสติดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือดูแลตนเองแล้วเนี่ยอย่าลืมดูแลคนในบ้านสามีภรรยาลูก พ่อแม่คุณปู่คุณย่าพวกกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่สบายเนี่ยเราก็จะไม่สบายเพราะมันติดต่อในบ้านได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ